I never really know what's going on.
สวัสดีครับผม ก็มาเจอกันอีกเหมือนเคยนะครับผมกับช่อง TON MEE KIK นะครับผมโอเค วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมมีงานงานประจำผมนะครับผมมีงานไปต่างจังหวัดนะครับผมก็คือมีงานไปที่ระยองนะครับผมวันนี้ ซึ่งผมว่าเออ นึกขึ้นได้นะครับผมว่าแอปของ In Driver นะครับผมก็แบบว่ามีงานข้ามจังหวัดนะครับผมก็คือหาลูกค้าไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าขั้นตอน อ่าขั้นตอนของมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอ่าอันดับแรกเราเข้าแอป In Driver มาก่อนเลยนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นหน้ารับงานปกตินะครับผมก็คือภายในเมืองที่เราวิ่งอยู่นะครับผมสมมุติถ้าเราจะไปหางานไปต่างจังหวัดนะครับผมก็คือที่ลูกค้าจองมานะครับผมเช่นไปพัทยา ไประยองอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าไปตรงไหนนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในกรุงเทพนะครับผมและปริมณฑลก็คือ อ่าตอนแรกเราตั้งก่อนเลยเราไปหาคำว่าที่ว่าอ่าอันดับแรกเราไปที่สามขีดนี้ก่อนเลยครับผมปึ้งแล้วก็มันจะมีคำว่าการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับผมอ่า เดินทางข้ามจังหวัดเสร็จเอางานมา เดี๋ยวไปวิ่งงานก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาใหม่ อ่า อ่า มาต่อกันนะครับผมอันนี้ก็คือ มีอ่ารายละเอียดให้เรากรอกนะครับผมอันดับแรกเลยครับผมที่เขียนว่าตัว A นี่ครับผมก็คือจุดที่เราอยู่นะครับคือเรียกว่าเราละแวกที่จะให้เรารับลูกค้านะครับผมที่ว่าแล้วหาละแวกเนี้ย ถ้ามีมันมันก็จะเด้งมาให้ดูนะครับผมส่วนจุด B นะครับผมจุด B ก็คือ จุดที่เราจะไปนะครับผมหรือว่าเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมแล้วแล้วก็ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยทุกงานที่ว่าจะเข้ามาเนี่ยมันจะเด้งให้ดูนะครับผมอ่าแล้วก็วันที่นะครับผมก็คือวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับผม อ่าไอตัวนี้ก็คือที่ว่าวันที่นี่ก็คือ มันให้เราเลือกนะครับผมว่าเราจะหางานวันที่เท่าไหร่นะครับผม อ่าสมมุติตอนนี้ผมใส่ไปวันที่สิบเจ็ดสมมุติว่าวันพรุ่งนี้ วันที่สิบแปด สิบเก้าอะไรเราก็ใส่ไปเลยนะครับผม สมมุติใส่พรุ่งนี้ปึ้ง อ่าพรุ่งนี้มีงานเห็นไหมครับผมมีงาน ดูจากพรัมคอนโดไปที่มหาวิทยาลัยศิลปากรไอตัวนี้ก็คือมันจะมีงานในละแวกด้วยนะครับในกรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะครับที่ไปส่งเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ อ่าตัว B ไปนะครับผมว่าเราจะไปไหนนะครับผมอันนี้ผมไม่ใส่นะผมว่าเผื่อเลือกเผื่อมีงานไปพัทยามีงานไปชลบุรีมีงานไป ไประยอง เราจะเลือกก็ได้ไอ้ตัวนี้ก็คือ สมมุติถ้าเราไม่ใส่ไปมันก็ก็จะมีมาทุกทุกงานเลยนะครับผม อ่าสมมุติถ้าเราไม่ใส่วันที่อ่า เห็นไหมครับงานขึ้นมาเยอะมากเลยนี่ สองพันห้าร้อย หนึ่งคนวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมไประนอง อันนี้วันที่สิบแปดก็คือวันนี้ เมื่อกี้คุยไปแล้ว อ่าอันนี้ก็คือ วันที่สิบเอ็ดธันวานะครับผม ลูกค้าก็จะใส่รายละเอียดมาให้นะครับผมว่าผู้โดยสารกี่คนไปรับที่ไหนนะครับผมก็คือ The อะไรนี่ The Journey Hotel บางนานะครับก็คือไปส่งที่ พัทยาบางลำพูนะครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ อันนี้ลูกค้าไม่ใส่ราคามาให้ถ้าไม่ใส่ราคามาให้เราก็กดเข้าไปแล้วเราก็ใส่ราคาเอาเองนะครับผมอ่าสมมุติถ้าลูกค้าใส่ราคามาให้มาให้เราก็กดเข้าไปแล้วเราก็เปลี่ยนราคาได้นะครับว่าเหมือนเราต่อรองราคากับลูกค้านะครับผม อ่าอันนี้ห้าร้อยสองคน ทีเนี้ยเดี๋ยวผมมาหาฮานวันนี้นะครับผมผมเปิดหาตั้งแต่เมื่อวานแล้วหาไม่ได้นะครับผมก็คือวันนี้วันที่สิบ เจ็ดนะครับเอ๊ะวันนี้วันที่สิบ อ่าวันที่สิบเจ็ดเดี๋ยวเรา มาหาฮานไปพัทยาไประยองไปชลบุรีแถวๆนั้นกันนะครับผม ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมอ่านี่ผมใส่วันที่ไปก่อนวันนี้วันก็คือวันนี้ไปเลย อ่า และทีเนี้ยมันจะมันจะอ่าและทีเนี้ยอันข้างล่างเนี่ยมันเขียนว่าแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับคำขอใหม่เราก็ติ๊กให้มันเป็นสีเขียวนะครับผมเพื่อว่าเมื่อถ้ามีอ่าลูกค้าจองเข้ามามันจะแจ้งเตือนเรานะครับผมสมมติถ้าเราไม่ติ๊กให้เป็นสีเขียวแบบเนี้ยถ้าเราติ๊กแบบเนี้ย มันก็จะไม่แจ้งเตือนเรานะครับผมเราก็ต้องเข้าไปดูเองนะครับว่าจะมีงานหรือเปล่า อ่าทีนี้เราก็เปิดไว้นะครับเผื่อมีแจ้งเตือนเราก็ได้จะได้เข้าไปดูนะครับผมแล้วก็เหมือนถ้าเราไม่แจ้งเรานานๆเข้าไปดูทีบางทีคนอื่นก็เอาไปกินแล้วนะครับผม อาจหานี้ไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับวันนี้ ผมหาได้แค่ประมาณสักช่วง เก้าโมงนะครับถ้าเก้าโมงไม่ได้ผมต้องตีรถไป ระยองแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับผมวันนี้ว่าผมจะได้งาน ข้ามจังหวัดหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปรับงานตัวอื่นกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ถ้ามีงานนะครับผมโอเคไปครับไป อ่าครับซึ่งงานข้ามจังหวัดเนี่ยผมเคยได้มารอบหนึ่งแล้วเพราะว่ารอบที่แล้วผมไปทำงานที่อ่าพัทยานะครับผมผมก็ได้งานพอดีเลยครับเดี๋ยวเนี่ยมันเขียนว่าคำสั่งของฉันนะครับผมที่ผมเคยได้นะครับ อ่าคำสั่งของฉันตอนนี้ก็คือที่ว่าเก็บถาวรแล้วอันนี้ก็คืองานที่เสร็จแล้วนะครับตอนนั้นก็คือผมอยู่แถวพระรามเก้าก็คือลูกค้าเรียกมาไปพัทยาพอดีเลยครับผมผมใส่ราคาไปแค่ หนึ่งพัน นะครับผมซึ่งราคา หนึ่งพัน ก็ถือว่าถูกมากนะครับแต่ว่าตอนนั้นผมก็ดีกว่าตีรถเปล่าปลายไปนะผมผมก็ใส่ราคาแบบให้ลูกค้าเลือกเรานะครับผมใส่ราคาไปถูกๆก็ไม่ถึงกับถูกมากก็ก็พอได้อยู่นะครับผม ตอนนั้นก็โอเค ก็ได้งานไปพอได้งานไปแต่ว่าผมไม่ได้งานกลับนะครับผม หางานกลับไม่ได้ ตอนนี้ไประยองแต่ว่าผมก็หางานไปพัทยาระยองแถวนั้นแหละไม่ไกลมาก พัทยากับระยองก็ห่างกันประมาณ สามสี่สิบ กิโลที่ผมดูนะจากจากที่ผมไปทำงานนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมว่าผมจะได้งานนี้หรือเปล่านะครับผมโอเคไป คนคนอื่นอ่าเช่นหานหนึ่งพันมาหนึ่งพันบาทมาไปไหนวะเนี่ย ไปบางกอกสีลมจากกรุงเทพมหานครทำไม ไอเปทอย ฉันจ่ายค่าทางด่วนบางกอกสีลมเฮ้ยทำไมไปใกล้วะ สงสัย เฮ้ยทำไมไปใกล้ๆทำไมลูกค้าใส่มาหนึ่งพันบาท เนี่ยผู้โดยสารสองคนวันที่สิบเจ็ดจากกรุงเทพมหานครราช ราชพฤกษ์ สิบเจ็ด เจ็ดโมงสี่สิบห้า ไปฮอลลีอินบางกอกสีลม เฮ้ย ไอเปทอย แล้วก็ บางรัก สงสัยอ่ะ ไอเป ลูกค้าจ่ายค่าทางด่วนให้ลูกค้าใส่มาสถานที่มาผิดหรือเปล่า งง ไม่รู้ช่างมันเถอะ เดี๋ยวไปหาอันอื่นดีกว่าอันนี้ ผมสงสัยผมว่า ไม่น่าเกี่ยว อ่าครับได้เวลาที่ผมต้องไปทำงานที่ระยองแล้ว ไม่ได้งานครับผมตอนนี้ก็พอดีหน่อยมาไม่ไกลมากอ่าอ่ามาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผมก็เดี๋ยวขึ้นมอเตอร์เวย์ไประยองเลย ก็ตีรถเปล่าไปทำงานครับวันนี้ไม่ได้งานนะครับผมสรุป โอเคเดี๋ยวเราไปถึงระยองกันเดี๋ยวขากลับลองดูว่าจะมีงานกลับหรือเปล่ามากรุงเทพนะครับเผื่อคนแบบ คนระยองอยากมาเที่ยวกรุงเทพอะไรแบบเนี้ย โอเค เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนครับเดี๋ยวทำงานเสร็จก็ช่วงบ่ายๆเดี๋ยวก็มาดูกันต่อครับว่าจะได้งานกลับหรือเปล่าโอเคไปครับผมไป นี้ไม่ได้งานไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกวันหนึ่งครับผมที่หางานข้ามจังหวัดได้ซึ่งเป็นงานก่อนหน้านี้นะครับผมของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมที่ผมเคยได้หนึ่งรอบนะครับผมกับอ่ากับโหมด งานข้ามจังหวัดของ In Driver นะครับผม อ่ะครับตอนนี้เมื่อกี้ ก็ มีลูกค้า เสนอที่จะไปพัทยามานะครับแต่ว่าไม่ใส่ราคามานะครับผมอ่าผมก็เสนอราคาไป หนึ่งพัน บาท ก็คือถูกนะครับผมก็คือถ้า คิดจริงๆก็ถือว่าราคาถูกนะครับแต่เหตุผลที่ผมเสนอราคาไปแค่ หนึ่งพัน บาทเพราะว่าผมก็กำลังจะไปพัทยาอยู่แล้วครับผมอ่าก็คือถ้าเสนอแพงไปเดี๋ยวลูกค้าไม่รับนะครับดีกว่าไม่มีงานไปนะครับผมก็เลยเสนอแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าคนอื่นอาจจะเสนอ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย สองพัน นะครับผมผมก็แค่เสนอไปแค่ หนึ่งพัน บาทเพื่อให้ลูกค้ารับงานของผมนะครับผมเพราะว่าถ้าผมไม่ได้งานเนี้ยผมก็ไม่รู้จะมีงานหรือเปล่าผมก็ต้องตีรถเปล่าไปพัทยานะครับ อ่าเพื่อไปทำงานนะครับวันนี้ก็ก็เลยเสนอไปแค่ หนึ่งพัน บาท อ่าตอนเราเสนอเสร็จแล้ว อ่าต้องรอนะครับว่าลูกค้าจะยอมรับกับคำเสนอของเราไหมหรือเปล่าหรือว่าเขาจะไปรับ อ่าคำเสนอของคนอื่นนะครับอ่าเมื่อกี้ผมก็รอมาสักพักหนึ่งนะครับผมก็ขับแก๊ปอยู่เรื่อยๆนะครับอ่าลูกค้าก็ยอมรับ อ่า คำเสนอของผมมานะครับแล้วเขาก็โทรมาว่าให้ไปรับประมาณเที่ยงครึ่งนะครับเมื่อกี้ผมก็ส่งแก๊ป เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปรับลูกค้านะครับแถวอ่าพระรามเก้านะครับผม อ่าเมื่อกี้ผมก็ลืม เสนอไปนะครับว่าอ่าค่ามอเตอร์เวย์ให้ลูกค้าจ่ายได้ไหมเดี๋ยวผมจะโทรไปหาเขานะครับผม เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับเขาน่าจะเป็นต่างชาตินะครับผมแต่ว่าเขาอะครับอ่าคุยภาษาไทยได้ เดี๋ยวผมโทรหาเขาก่อนนะครับ อ่านี่ครับเป็นงานของผมก็ หนึ่งพัน บาทนะครับผู้โดยสารหนึ่งคนนะครับก็วันที่วันที่ยี่สิบสามมิถุนาครับสองอ่าสิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอ่าเขาก็เขียนว่าโรงแรมอะไรสักอย่างเซ็นทรา โฮเทลพัทยานะครับผมเดี๋ยวผมโทรไปหาไปคุยกับตกลงกับเขาก่อนเผื่อเขาจะจ่ายเป็นคนจ่ายค่า มอเตอร์เวย์นะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับอ่า In Driver นะครับผม
โอเคถึงแล้วเหรอครับ
อ่าอ่าตอนนี้กำลังเข้าไปครับผมขอถามนิดนึงถ้าไปมอเตอร์เวย์ลูกค้าเป็นคนจ่ายค่ามอเตอร์เวย์ได้ไหมครับ
ได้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 ครับ
โอเคตอนนี้ผมกำลังเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผม อ่าก่อนจะ นั่นก็ตกลงกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปมีปัญหาทีหลังเองนะครับผม ก็ค่ามอเตอร์เวย์ไปพัทยาก็หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ ก็จะเร็วขึ้นเยอะเลยครับผมลูกค้าโอเคแล้ว แล้วแต่นะครับบางคนเขาก็ก็คิดว่าแบบอ่าราคาเหมาไปเลยครับคุณจะไปทางไหนก็เรื่องของคุณครับแต่อันนี้ก็ลูกค้าคงคิดว่าราคาถูกมากเขาก็เลยยอมรับคำสั่งซื้อผม แต่ที่จริงผมก็ไปทำงานนั่นแหละครับผม โอเคเดี๋ยวเรา ไปรับลูกค้านะครับลูกค้าอยู่ตรง อ่าคอนโดแถวแถว เซ็นทรัลพระรามเก้าครับอยู่ด้านหลังนะครับผมเขานัดผมไว้ เที่ยงครึ่งตอนนี้ก็เที่ยงสิบสี่นาทีแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันนะครับก็ไปพัทยาก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่ากิโลนะครับที่เคยไปอยู่ก็ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมง เดี๋ยวผม อ่า ไปพัทยาส่งลูกค้าเสร็จทำงานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมก็ลองเปิด อ่าโหมดโหมดนี้เหมือนกันนะครับก็คือหาลูกค้าจากพัทยาเพื่อเข้ากรุงเทพนะครับหรือว่านนทบุรีปรินนทบุรีปริมณฑลอะไรแบบนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันเลยครับผมไป อ่าครับเดี๋ยวตอนนี้ ถึงแล้วเดี๋ยวเราโทรหาลูกค้ากันครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้า Tower D แล้วครับผม
โอเคอากงไปครับขอบคุณครับ
ครับรถสีขาวนะครับจอดอยู่ อ่าครับตอนนี้ก็เมื่อกี้โทรหาลูกค้าแล้วว่าเราถึงแล้ว น่าจะอยู่ด้านใน อ่าครับลูกค้ามาแล้วครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าครับ ตอนนี้ก็ถึงพัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้ประมาณเวลาประมาณสัก สองชั่วโมง ก็ชั่วโมงนี้สองชั่วโมงนิดๆ เดี๋ยวผมก็ บ่ายสามพอดีเลย ผมมีนัดทำงานบ่ายสาม เดี๋ยวก็ไปทำงานก่อนครับ เดี๋ยวก็ช่วงเย็นทำงานเสร็จก็ มาหาฮานกลับกรุงเทพกันครับว่าจะมีหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนครับ เดี๋ยวมาครับผม อ่าครับ ตอนนี้ก็ มีฮานเสนอจากพัทยานะครับ ไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับกรุงเทพนะครับ อ่าเขาก็เสนอมาแล้ว หนึ่งพันบาท ผมกดยอมยอมรับไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาคอยดูกันครับ อ่าเขาเสนอมา ก็จากพัทยาไป สนามบินสุวรรณภูมิ ก็หนึ่งคนครับประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าลูกค้าตอบรับหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนครับ เดี๋ยวมาไป อ่าครับเลิกงานอะไรเสร็จก็หาอะไรกินข้าว วิ่งแก๊ปได้เที่ยวหนึ่งเรียบร้อยครับ โดนมอเตอร์ไซค์ชนท้าย เซ็งเลยนี่ครับรูปตามนี้เลยครับ โดนชน ว่ากินข้าวอะไรเสร็จก็รองานว่าเผื่อจะมีงานของ In Driver กับกรุงเทพบ้างหรือเปล่า ก็มีแบบ คนจองมานะครับ แต่ว่าผมกดไปแล้วเขาไม่รับผมครับ เสียใจมากเลย ไปสนามบินสุวรรณภูมิ หนึ่งพัน บาท หลังจากนั้นก็ไม่มีฮานอีกแล้ว ก็ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วครับ กลับดีกว่า พรุ่งนี้รถเก้าสิบอีกเฮ้ย โดนเพิ่งออกมาเพิ่งต่อประกันได้เมื่อวันที่สิบเจ็ดนะครับ วันนี้ยี่สิบสามก็มาถึงอาทิตย์ก็เรียบร้อยประกันได้ทำงานแล้วครับผม โดนพ่วงข้างชน ว่าตอนแรกว่า เออ จะขับ Grab ขับอะไรสักพัก พูดถึงงาน Grab Bolt อะไรผมลองเปิดแอปดูมันก็มีนะครับ แต่ว่า มันมีน้อยมันงานไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ราคาก็ หกสิบเจ็ดสิบ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมเลยว่ากลับดีกว่า พัทยาไม่รู้คนที่วิ่งพัทยาจะงานเด้งดี แต่ว่าของผมงานไม่ค่อยมีเลยครับผม โอเคสำหรับ อ่า โหมด รับงานข้ามจังหวัดของ In Driver ก็ประมาณนี้นะครับผม เผื่อสมมติว่าใครจะไปหัวหินอะไรแบบเนี้ย ลองเปิดโหมดนี้ดูนะครับ เผื่อมีลูกค้าไปแถวหัวหินเราจะได้ค่ารถด้วยครับ ได้ไปเที่ยวด้วยนะครับผม มีหมดนะครับ ผมเคยเข้าไปดูก็มีไป เชียงใหม่โคราช เยอะแยะเลย ก็ใครที่ยังไม่เคยลองก็ลองกันดูครับ วันนี้ผมได้ขามานะครับ แต่ว่าขากลับหางานกลับไม่ได้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ แค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับผม อ่า ใครที่ยังไม่ได้กดก็ช่วยกดหน่อยนะครับผม ตอนนี้ก็ สามพัน กว่าซับแล้ว โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ